มาแล้วมาแล้วส้มๆขึ้นมาดูนกแล้ว ส้มๆแมวหางกลมกิ๊ก น้องมาดูนกเหรอคะพี่ส้ม วันนี้นกเยอะนะพี่ส้มเนาะ ส้มเห็นไหมครับส้มเห็นนกไหมครับ แนะนำตัวหรือยัง สวัสดีครับทุกๆคน ผมชื่อส้มส้มครับ ผมชอบส่องนกทุกวันเลย จุดเด่นของผมคือ หางกลมกิ๊ก <laughs> อันนี้คือหางส้มส้มนะคะทุกคน ส้มหางกลม และส้มก็เป็นแมวใจดีส้มไม่จับหางนะ เอามาดูกันค่ะ ว่าส้มๆเวลาเจอนกเขาจะเป็นยังไง ถ้านกบินผ่าน เขาจะหลบ แต่ตอนนี้เราลุ้นก่อนว่าจะมีนกมาหาพี่ส้มไหม อ้าววันนี้พี่ส้มไม่ส่องนกอีกแล้วอะ วันนี้พี่ส้มไม่ส่องนกอะครับ นี่น้องไม่ส่องนกอะครับ น้องง่วงแล้วใช่ไหม บอกทุกคนก่อน วันนี้น้องไปส่องข้างนอกมา แล้วน้องก็เลยง่วงครับ แล้วน้องก็ง่วง นี่จะคือการจะนอนแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นปกตินี่เขาจะนั่งส่องนกตรงนี้นานมาก พอดีวันนี้พาเขาไปเที่ยวเดินเที่ยวข้างนอกมา แล้วก็เขาก็นั่งส่องข้างล่าง พอขึ้นมาปุ๊บเขาจะนอนเลย นี่ค่ะให้ดูหางส้มๆ หางส้มเขาจะกลมแบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย ปึ๋ง หางส้มๆจะกลมแบบนี้ค่ะ แต่พี่ส้มก็ให้เล่นหางได้ด้วยนะ ใครอยากจับหางพี่ส้มบ้าง ส้มกระดิกหางโชว์ดิ เออ เก่งมาก กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกหางโชว์ก่อนเร็วพี่ส้ม ส้มกระดิกหางโชว์ก่อน กระดิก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  กระดิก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  โอ้ยเก่งจังเลย เขาเป็นแมวที่ไม่หวงหางไม่หวงตัวเลย อยากจับตรงไหนก็ได้ อยากจับตรงไหนก็ได้ พี่ส้มเป็นแมว ที่ขนนุ่มนุ่มนุ่มแบบสุดๆ ถ้าใครได้จับคือแบบ ถ้ามีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านนะคะได้จับเนาะเขาก็บอกว่าอุ้ยทำไมขนนุ่มเหมือนตุ๊กตาเลยอะไรแบบเนี้ยอืม พี่ส้มส้มเป็นแมวใจดีครับ ส้มส้มเป็นแมวใจดีครับ วันนี้ไม่ส่องนอกวันนี้ง่วงแล้ว หนูจะนอนแล้ว ไว้ว่างๆก็มาส่องนกกับส้มนะครับส้มง่วงแล้วครับส้มบ๊ายบายทุกคนสิ ส้มบ๊ายบายทุกคนกัน น้องบ๊ายบายทุกคนยังเอ๋ยไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับ วันนี้ง่วงครับ วันนี้ง่วงครับ น้องจะดูนกอีกไหมพี่ชม โอ้จะดูนกอีกละจะดูนกอีกละ ได้ยินเสียงนกเหรอคะพี่ส้ม อืม วันนี้ส้มขึ้นมาช้า พี่นกเขาไปนอนกันหมดแล้วมั้งพี่ส้มครับ น้องก็ไปนอนไหมคะ น้องไปนอนแล้วไหม น้องง่วงนะ ส้มก็อยากนอนแต่นกก็กวนใจส้ม ส้มก็เลยขึ้นมาดูอีกรอบครับ เดี๋ยวน้องไปนอนแล้วเนาะพี่ส้มเนาะ ส้มส้มสวัสดีทุกๆคนนะครับ ทักทายทักทายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูส้มๆนะคะ อันนี้คืออาการที่ เขาเห็นนกนะคะ <laughs> ถ้านกมาเดินใกล้ๆเขาเขาจะแอบลง มีอะไรกินที่แมวส้มใช่ไหมว่าน่ารักน่ารัก ส้มๆเขาชอบกินเอ่อ เปียกแล้วก็เราจะหาที่ตัวที่มันเสริมวิตามินให้น้องด้วยอะค่ะ แล้วก็ เน้นบำรุงผิวบำรุงขนสร้างภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผิวเขาจะนุ่มมากเฮ้ยโทษค่ะ ขนเขาจะนุ่มมาก ตอนเด็กๆขนเขาไม่นุ่มเลย พอเขากินตัวนี้มาเรื่อยๆก็ รู้สึกว่าแบบขนนุ่มเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ นี่คืออาการ เห็นนกแล้ว หนูเห็นนกเหรอส้ม ไหน ไหนครับ ไม่เห็นเลย ใครเข้ามาใหม่เดี๋ยวให้ดูหางพี่ส้มนะคะ หางพี่ส้มจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ส้มเขาจะหางกลมๆ เขาใจดีไม่หวงหางนะคะเนี่ย <laughs> แล้วก็ดูมาดูหน้าหล่อๆดีกว่าเนาะ ว้า พี่ส้มง่วงยังคะ เมื่อกี้น้องทำท่าง่วงสุดๆเลยนะพี่ส้ม มาลงมาเร็ว เราจะไปนอนแล้วเหรอครับ มาน้องจะไปนอนแล้วเหรอ เออ จะไปนอนก็ได้ครับ โอเค จะไปนอนใช่ไหม บ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบายทุกคนก่อน เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ ไปว่าอะไร ไปว่าช่องขอตัวไปนอนก่อนเหรอครับ เออ ใช่ใช่ใช่ ฉันบอกทุกคนว่าไง ขอไปนอนก่อนนะครับทุกคน แล้วไว้มาดูส้มไลฟ์อีกนะครับ ใช่ไหมครับพี่ส้ม งอแงเหมือนเด็กละ โอเคครับครับไปไป ขอตัวพาส้มๆไปนอนก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ และจะพาส้มๆมาให้ทุกคนดูอีก ไปแล้วไปหาที่นอนแล้ว แง่ <laughs> นอนเหนียววันนี้ อันนี้คือพุงค่ะ นี่คือพุงของแท้ค่ะเนี่ย พุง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  ส่วนอันนี้คือหางกลม หางกลม แล้วก็พุงพุงพุง พี่ส้มใจดี พี่ส้มใจดีครับ งั้นส้มๆขอตัวก่อนนะครับ แล้วถ้าส้มมาไลฟ์วันไหน ฝากพี่ๆแม่ๆทุกคนเข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยัง สวัสดีครับอะยัง <laughs>